สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาศึกษาเมืองสุพรรณบุรีโบราณนะครับจากหนังสือเมืองโบราณนะครับซึ่งให้หัวข้อหนังสือว่าสุพรรณภูมินครรัฐก่อนกรุงศรีอยุธยาบนลำน้ำสุพรรณ เราจะมาศึกษาแผนที่ตัวเมืองสุพรรณบุรีกันนะครับ นะครับเริ่มต้นจาก จุดศูนย์กลางของตัวเมืองสุพรรณบุรีกันก่อน นะครับจุดศูนย์กลางของสุพรรณบุรีนะครับนี่ ตรงวัดพระรูปนะครับของเดิมนะครับตั้งแต่ วัดพระรูป นะครับแล้วก็ต่อมาก็ขยับมาที่บริเวณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ต้องบอกกับทุกท่านก่อนว่าการก่อกำเนิดของ ตัวเมืองสุพรรณบุรีนั้นจะมีลักษณะ ค่อยเป็นค่อยไป นะครับโดยที่เมืองอู่ทองร้างลงผู้คนขยับมาทางทิศตะวันออก แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ขยับ นะครับ พื้นที่การทำมาหากิน มาบริเวณนี้ ซึ่งจะเริ่มต้นจากฝั่งตะวันตกของแม่น้ำท่าจีนนะครับที่เริ่มมีผู้คนมาอยู่อาศัยกันฝั่งนี้ส่วนฝั่งตะวันออกนั้นซึ่งเป็นพื้นที่รุ่มมีน้ำท่วมถึงนะครับจะไม่สามารถที่จะ เป็นที่พักอาศัยได้ในช่วงเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นป่าซะเยอะนะครับบริเวณนี้ ที่เห็นเป็นคูเมืองนี้นะครับ คือเดิมทีเนี่ย เมืองสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับถ้าตามตำนานแล้วเนี่ย ก็ จะว่าด้วยพญาพานเนี่ยนะครับได้ อพยพผู้คนมาจากเมืองนครปฐม แล้วมาสร้างเมืองพันธบุรี นะครับณบริเวณนี้ นะครับอันนั้นคือรุ่นพญาพานมาสร้างเมืองสุพรรณบุรี ซึ่ง อยู่ในศตวรรษที่ 16-17 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็ปรากฏอีกตำนานหนึ่งนะครับทางเหนือ ก็ได้พูดถึงพระเจ้ากาแตได้มาบูรณะนะครับเมืองสุพรรณขึ้นใหม่แล้วก็ตั้งชื่อเมืองว่าสองพันบุรี นะครับ แล้วก็ คือประวัติศาสตร์ของสุพรรณบุรีเนี่ยไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ จะขาดหายนะครับซึ่งจะอาศัยตำนานมากกว่า นะครับที่มาเรียบเรียงปฏิปต่อกัน แต่จะปรากฏชัดเจนในพงศาวดาร ก็คือเริ่มต้นจากคุณหลวงพระงั่ว ในสมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับ จะเห็นว่าจะมี คูเมืองทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งตะวันตก และฝั่งตะวันออกซึ่งในปัจจุบันนี้เราจะเห็นแค่คูเมืองฝั่งตะวันตกเท่านั้น ฝั่งตะวันออกถ้าเกิดว่าเราดูแผนที่ ปีพ.ศ. 2495 ก็จะเห็นเค้าราง นะครับของคูน้ำคันดินอยู่ นะ จากการสำรวจของกรมศิลปากรนะครับได้เริ่มต้น ขุดสำรวจชั้นดินที่วัดพระธาตุ นะครับ นี่นะครับก็ปรากฏร่องรอย ของการใช้พื้นที่นะครับขุดลึกลงไปใต้ดินปัจจุบันนะครับ อันนี้เป็นสระน้ำโบราณที่ใช้ในพิธีศักดิ์สิทธิ์นั่นหมายความว่า มีการใช้พื้นที่มาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 18 ในบริเวณนี้ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้แน่นอนว่าอาจจะมีชาวบ้านที่เริ่มเข้ามาพักอาศัย กันบริเวณนี้ แต่การพัฒนาเป็นชุมชนใหญ่นั้นนะครับเริ่มต้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 18 นะครับอันนี้คือการขุดค้นของกรมศิลปากร นะก็คือบริเวณ วัดพระธาตุแห่งนี้ นะครับแต่ถ้าดูจากโบราณวัตถุเนี่ย วัดพระรูปจะมีโบราณวัตถุที่เก่าแก่กว่า บริเวณวัดพระธาตุ นะครับซึ่งสันนิษฐานว่าศูนย์กลาง โบราณนั้นจะอยู่บริเวณวัดพระรูปและต่อมาย้ายมาบริเวณวัดมหาธาตุ กษัตริย์ที่มีความโดดเด่นของเมืองสุพรรณภูมินะครับ ก็คือขุนหลวงพระงั่วซึ่งเป็น พี่ชายของมเหสีของพระเจ้าอู่ทอง นะครับซึ่งจะประทับที่พระราชวังนี้ มีทหารเรือนแสนนะครับทหารที่อยู่ในเมืองนี้เรือนแสน นะครับจะเห็นได้ชัดเจนก็คือพระเจ้าอู่ทองให้ขุนหลวงพระงั่วไปช่วยรบ ที่เขมร นะครับและได้ชัยชนะกลับมานั่นหมายความว่าทหารที่ เมืองสุพรรณภูมินี้ต้องมีความเข้มแข็งแน่นอน นะครับ ถือได้ว่าเป็นกษัตริย์เป็นเมืองที่มีกษัตริย์ปกครอง นะครับจนกระทั่งถึงสมัยเจ้านครอินทร์ นะครับก็เป็นกษัตริย์ที่ปกครองเมืองสุพรรณแล้วก็ได้มีโอกาสไปที่จีนไปเจริญสัมพันธไมตรีกับจีนและได้รับการรับรองจากจีน นะครับเป็นกษัตริย์ที่ไปจีนมากที่สุดในช่วงสมัยนั้น และซึ่งต่อมา เจ้านครอินทร์ก็ได้เป็นกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ลดระดับเมืองสุพรรณบุรีลง นะครับเป็นเมืองลูกหลวงแทนนั้นเมืองสุพรรณ ก็จะลดระดับลงไปเรื่อยๆจากที่มีกษัตริย์ก็กลายเป็นเมืองที่มีลูกของกษัตริย์มาอยู่ นะครับ แล้วก็กลายเป็นหัวเมืองชั้นในในที่สุด คูเมืองรอบนอกนี้นะครับจะหายไปก็คือสันนิษฐานว่าจะเป็นในช่วงของขุนหลวงพระงั่ว นะครับจะขยับคูเมืองออกมาอีก นะครับที่เห็นในภาพนี้เป็นคูเมืองเดิมรุ่นสุพรรณภูมินะครับ นะแต่ว่า รุ่นขุนหลวงพระงั่วเนี่ยก็จะมีการขยายกำแพงมาอีกซึ่งขุนหลวงพระงั่วก็จากการขุดค้นของกรมศิลปากรเนี่ยนะในเบื้องต้นก็จะใช้เสาละเนียดนะครับถ้า ทุกท่านเคยผ่านที่ทางเข้าประตูเมืองสุพรรณบุรีก็จะเห็นเป็นเสาระเนียดจำลองที่เป็นเสาสีขาวใหญ่นั่นคือ กำแพงเมืองรุ่นแรกเป็นเสาระเนียดล้อมรอบทั้งหมด นะครับและต่อมาถึงเป็นการก่อกำแพงที่สูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งกำแพงเมืองสุพรรณนี้รื้อออกในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะครับถ้าใครดูภาพยนตร์สุริโยไทยก็จะเข้าใจว่ารุ่นนั้นเนี่ยมีพม่านะครับกองทัพพม่าเข้ามาประชิดเมืองสุพรรณบุรีจนทำให้เมืองสุพรรณบุรี แตกพ่ายไป นะครับสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงสั่งให้รื้อกำแพงเมืองสุพรรณบุรีออกทั้งหมดเพื่อไม่ให้พม่าเนี่ยใช้เป็นป้อมปราการ วัดบริเวณตัวเมืองที่จะเป็นวัดเก่าๆนี่ก็จะ เยอะมาก นะครับ อันนี้นะครับ ตัวเมืองค่อมแม่น้ำท่าจีน ทั้งสองฝั่งเลย นะด้านใต้ก็จะเป็นวัดโบราณที่ชื่อวัดมรกตนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือชุมชนบริเวณวัดป่าเลไล นะครับ วัดป่าเลไลเดิมทีเนี่ย จะตั้งอยู่ริม อาจจะเป็นริมแม่น้ำนะครับถือว่าเป็นแม่น้ำลำคลองก็ว่าได้ นะครับซึ่งลำคลองสายนี้มาจากไหนเรามาดูต้นทางกัน นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านบนเนี่ยนะครับ จะมีบึง นะจริงๆแล้วบึงนี้นะครับจะอยู่ทางและบึงบ้านโพ นะครับบึงบ้านโพ ก็จะมีเครือข่ายสายน้ำที่ ไหลลงมานะครับ มาบรรจบกับ ลำน้ำดอนกำยานนะครับ อันนี้เป็นลำน้ำดอนกำยานปัจจุบันลำน้ำดอนกำยานเนี่ยสั้นแล้วก็ด้วนลง นะครับ ด้วนลงไปถ้าใครไปสนามกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับใกล้ๆกับสนามกีฬาก็จะเห็นลำน้ำด้วน อยู่ตรงนั้นซึ่งเดิมทีเนี่ย นะครับลำน้ำ ดอนกำยานเนี่ย จะไหลผ่าน ข้างวัดป่าเลไลมานะครับ ซึ่งตรงจุดนี้จะเป็นชุมชนใหญ่พอสมควร แล้วมีวัดโบราณเยอะ ดังนั้นวัดป่าจึงตั้งอยู่ใกล้ริมน้ำ นะครับ แล้วก็ลำน้ำนี้ก็จะวกเข้าข้างกำแพงโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย ซึ่งมีวัดพริกกับวัดชุมนุมสงฆ์ตั้งอยู่ริมน้ำเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อกับ คูเมืองสุพรรณภูมิ ดังนั้นในสมัยนั้นไม่มีถนน นะไม่มีการใช้ถนนแต่จะใช้เส้นทางน้ำเป็นหลักดังนั้นเครือข่ายเส้นทางน้ำจึงมีความสำคัญมากๆนะครับสถานที่สำคัญก็มักจะสร้างติดริมน้ำบ้านเรือนอาศัยริมน้ำเป็นหลัก นะครับนั้นชุมชนวัดป่าจึงเป็นชุมชนที่ใหญ่ นั้น โบราณสถานบริเวณวัดป่านะครับ ที่เก่าก็คือหลวงพ่อโต วัดป่าเลไล นะครับซึ่งมีความเก่าแก่ เมืองที่จะสร้างพระที่ใหญ่ขนาดนี้ต้องเป็นเมืองใหญ่แล้วก็เศรษฐกิจเมืองนั้นต้องดีนะครับซึ่งเมืองสุพรรณภูมิถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ นะครับ ระหว่างวัดป่าเลไลกับวัดพระธาตุเนี่ย คือจริงๆแล้วความสำคัญน่าจะอยู่วัดพระธาตุ แต่ความสำคัญ ของผู้คนเนี่ยไปให้ความสำคัญกับวัดป่าเลไลมากกว่า นะครับซึ่งผมสันนิษฐานว่าวัดมหาธาตุนั้นเดิมทีเนี่ยจะเป็นบริเวณ พระราชวังเก่า นะครับพระราชวังเก่าซึ่งเป็นพระราชวังที่เจ้านครอินทร์หรือสมเด็จพระศรีนครินทราธิราชเนี่ยประทับอยู่ และพอพระองค์ได้ไปครองกรุงศรีอยุธยาแล้วเนี่ยนะครับ พระองค์ได้ส่ง ลูกชายคนโตหรือเจ้าอ้าย มาครอง เมืองสุพรรณบุรี ดังนั้นเองเมื่อเจ้าอ้ายกับเจ้ายี่ชนช้าง สิ้นพระชนที่อยุธยาแล้วเนี่ย นะครับที่นี่ก็ไม่มีคนมาประทับอยู่แหละ ก็ นะครับสันนิษฐานว่าจะมีการสร้างพระธาตุสุพรรณบุรีบริเวณที่เคยเป็น พระราชวังเดิมนะครับซึ่งอาจจะสร้างใน สมัยของสมเด็จ เจ้านครอินทร์หรือพระศรีนครินทราธิราช แล้วรุ่นลูก นะครับเป็นผู้ที่ซ่อมแซมคือเจ้าสามพระยาถ้าเราไปที่จังหวัดอยุธยาเราจะเห็นว่ามีพิพิธภัณฑ์ เจ้าสามพระยาอยู่ ซึ่งเป็นลูกนะครับเป็นลูกคนเล็กของเจ้านครอินทร์ที่เคยประทับอยู่ที่สุพรรณบุรี เห็นว่าพิพิธภัณฑ์ เจ้าสามพระยาเนี่ยมีทรัพย์สมบัติเยอะมากนะครับซึ่งทรัพย์สมบัติเหล่านั้นเนี่ยได้มาจากเจดีย์ราชบูรณะ นะครับ ที่สร้างขึ้นเพื่อเอาสมบัติของเจ้านครอินทร์ไปไว้ ในนั้น ดังนั้นเองจึงบ่งบอกว่า แสดงว่าเจ้านครอินทร์เนี่ยนะครับจะต้องเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ในแถบนี้แล้วก็มีทรัพย์สมบัติมาก นะครับ นั้นแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ที่ผูกพันกับพระองค์เป็นบ้านเกิดของพระองค์นั้นพระองค์ก็จะต้องทำสัญลักษณ์นะตรงพระราชวังเดิมที่พระองค์ประทับอยู่ก็คือวัดมหาธาตุ นะครับ แต่ประชาชนอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจมาตั้งแต่ในอดีตเพราะว่าถือว่าเป็นวัดหลวงเป็นวัดของพระมหากษัตริย์ นะครับ แต่ประชาชนจะให้ความสำคัญกับวัดป่าเลไลมากกว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณชุมชนวัดสนามชัยอันนี้ก็เป็นชุมชนเก่าแก่ชุมชนใหญ่ในอดีตเพราะว่ามีเครือข่ายสายน้ำนะครับ เครือข่ายสายน้ำนี้ก็เป็นสายน้ำที่แยกมาจาก นะครับแม่น้ำท่าจีนแล้วก็เป็นสายใหญ่พอสมควรแล้วก็จะเป็นชุมชนซึ่งนอกจากวัดสนามชัยแล้วก็จะมีวัดอีกหลายวัดที่อยู่บริเวณนี้นะครับที่เป็นวัดเก่าแก่ นะครับแล้วก็สายน้ำเหล่านี้ ก็จะเป็นสายน้ำที่เชื่อมไปยังทางทิศตะวันออก ด้วยนะครับแล้วก็ลงไปทางทิศตะวันตก นะครับ ฉะนั้น พื้นที่บริเวณตัวเมืองสุพรรณบุรีนี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่ว่ามาเป็นกลายเป็นเมืองร้างนะครับตั้งแต่สูญเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2หรือตั้งแต่พ.ศ. 2310 นะครับเมืองสุพรรณบุรีก็ได้ร้างลงไป นะแล้วก็ได้ มีชาวบ้านเข้ามาเริ่มเข้ามาอยู่เนี่ยนะครับแล้ว เริ่มตั้งเป็น ชุมชนเนี่ยในสมัยรัชกาลที่3นะครับแล้วก็มาฟื้นฟูเมืองกันอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน นะครับอันนี้คือแผนที่ภาพรวมของ ตัวเมือง สุพรรณบุรีนะครับ นั้นโดยสรุปก็คือผู้คนที่มาอยู่บริเวณ ตัวเมืองสุพรรณบุรีปัจจุบันนั้นซึ่งจากอดีตแน่นอนว่าก็ต้องเป็นประชากรนะครับที่ เคลื่อนย้ายอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมืองอู่ทองมานะครับซึ่งสันนิษฐานว่า เป็นคนที่มีเชื้อชาติมอญ นะครับแล้วก็จะมีเชื้อชาติคนไทยเข้ามาผสม นะครับ อยู่และต่อมา ในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับก็จะมีคนจีนเข้ามา ค้าขายกันมากขึ้นก็จะมีเชื้อสายจีนเข้ามาผสมอีกมีการกวาดต้อนชาวลาวเข้ามานะครับก็ผสมอีกดังนั้นเองคนสุพรรณ นะครับในปัจจุบันนั้น เป็นคนไทยที่มียอยักษ์อยู่ด้วยเพราะว่ามีหลายเชื้อชาตินะครับ ผสมกันอยู่ นะครับบรรพบุรุษบางพื้นที่ก็จะมีประเพณีนะครับที่บ่งบอกถึงความเป็นมอญก็คือ การนับถือผีปู่ย่าตายายหรือผีหม้อที่อยู่ที่บ้านนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นของสุพรรณบุรีที่ได้นำมาเสนอกันนะครับส่วนรายละเอียดมากกว่านี้เราคงต้องศึกษาในเอกสารต่อไปนะครับผมเพียงแค่นำความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาแชร์กันแบ่งปันนะครับหรือท่านใดมีข้อเสนอแนะใดๆก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์กันมาได้นะครับและคลิปหน้านะครับ ผมมีความรู้ใดๆที่ศึกษามาก็จะมาแบ่งปันครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ